ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนอีกแล้วครับ เป็นเย็นของวันอังคารที่ 26 เดือนเมษายน 2565 นั่นเองครับ <laughs> กุหลาบเลนนี่บูครับ ดอกสวยครับกำลังออกดอก ก็เจอกันวันนี้ก็ไม่พ้นกับบรรยากาศเดิมๆของสวนครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะนี่ครับ ได้อาวุธครับ เดี๋ยวจะไปตัดกล้วยครับวันนี้พอดีว่ามีกล้วยที่มันสุกคาเครือครับพี่น้อง <laughs> ก็คือกล้วยมันแก่จนสุกครับ ผมไม่ได้สังเกตครับ เดินผ่านทุกวัน อยู่ตรงนี้นี่เองครับ หลังเพิงหมาแหงนนี่ครับ เป็นกล้วยต้นเตี้ยๆครับ แหงนหน้าดูอีกทีก็มันก็สุกเหลืองจนนกเจาะกินแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตัดครับ เพราะว่าปล่อยไว้นานก็คงหมดทั้งเครือครับ นี่ครับ ตัดลงมาเรียบร้อย น้ำย่อยปกๆครับพี่น้อง น้ำมันไหลครับ น้ำจากเครือกล้วยเขาบอกว่าใครที่เป็นโรคกระเพาะ สามารถที่จะลองเอาไปกินได้ครับ ตอนเช้าๆวันละถ้วยครับ <laughs> แก้โรคกระเพาะได้เขาบอก เพราะว่ามันน่าจะมีกรดเป็น เอ้ย มันน่าจะมีฤทธิ์เป็นด่างครับ นี่ครับ ผมก็เคยลองชิมดูครับ มันจะฝาดๆครับ น่าจะไปแก้กันกับกรดครับ เพราะมันเป็นด่าง ของที่ฝาดๆก็จะเป็นด่างครับ นี่ครับกล้วยที่ตัดลงมา ก็จะหลายหวีครับ แต่ว่าลูกมันเล็กๆครับ ก็ดีครับ ชอบกินลูกเล็กๆครับ ถ้าลูกใหญ่กล้วยน้ำว้าก็จะกินลำบากครับ เพราะว่ามันจะคับปากครับ <laughs> คือผมเคยกินกล้วยน้ำว้าที่ซื้อมาที่มันลูกใหญ่ๆที่เขาปลูกแบบบำรุงดีๆครับ ลูกมันใหญ่เวลากินนี่ก็จะลำบากเพราะมันต้องอ้าปากกว้างครับ แต่บางทีถ้าเอาไปทำขนมหรืออะไรมันก็อาจจะดีครับ เพราะว่าเนื้อมันเยอะ แต่ถ้าตำสวนถ้าผมปลูก ผมคิดว่าลูกเล็กๆอย่างเงี้ย กินสะดวกกว่าครับ นี่ครับน้ำจากเครือกล้วยครับ เดี๋ยวก็จะตั้งไว้อย่างนี้เลยครับ เพราะว่า น้ำยางจากต้นกล้วยมันยังเยอะอยู่ ก็ปล่อยทิ้งให้มัน ไหลจนเหือดแห้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ตัดหวีไป เอาไปเก็บเอาไปบ่มครับ หลังจากที่ทำภารกิจตัด กล้วยเรียบร้อยผมก็จะเดิน ต่อไปลงไปในสวนครับ เพื่อที่จะไปทำภารกิจต่อไปครับในวันนี้ <laughs> พ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งนี่ครับ เดินผ่าน ม่านของเขาฤาษีมาก็จะมาเจอ ต้นผักไทร ต้นมะระขี้นกครับนี่ครับ ปลูกในกระถาง แล้วก็มีลูกออกมา ผมไม่ได้สังเกตครับ เพิ่งจะเห็นเมื่อกี้นี่ครับ <laughs> ว่ามันมีลูกเรียบร้อยครับ แต่ลูกเล็กๆครับน่ารักน่ารักนี่ครับ เป็นกระป๋อก พอคำครับ เอาไว้กินกับน้ำพริก คนที่ชอบขมๆนี่สุดยอดเลยครับ มะระขี้นก หรือว่าผักไทรครับ ภาษาอีสาน ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ก็จะมานี่ครับ มาขนฟาง ที่อยู่ตรงนี้ครับ ให้มันโล่ง ยังนึกไม่ออกว่าจะไปวางตรงไหน แต่ว่า ก็เดินมา <laughs> มองไว้ก่อนครับว่าจะ ทำยังไง ข้างล่างก็จะเป็นใบไม้ ซึ่งเมื่อวาน ผมได้มา ตัดแล้วก็โกยเอากิ่งมันครับ เอาไปวางไว้ตรงนู้นครับ ตรง สวนพริก ที่อยู่ข้างล่างนู้นครับ นี่ครับสภาพสวนตอนเย็นๆครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าลมก็เย็น พัดเย็นโชยมาครับ นี่ครับกิ่งไม้ที่ผมเอามาจากตรงกองฟางเมื่อกี้ครับทางนู้นครับ เอามากอง ให้มันรกตรงนี้ต่อครับ เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะกรอบครับ นี่เหยียบมันก็เริ่มจะหักกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับ คือตัดให้มันเป็นท่อนเล็กๆ เดี๋ยวพอกองไว้นานๆ มันก็จะผุย่อยกลายเป็นปุ๋ยเป็นดินครับ ก็เอาไปปลูกต้นไม้ได้ครับ แปลงปอเทือง ผมว่าจะเอาไม้ออกแล้วครับ ดูแล้วมัน ขัดหูขัดตาไงไม่รู้ครับรกๆครับ <laughs> ไม่ค่อยสบายตาครับ ก็เดี๋ยวหมาจะมาคุยก็ช่างมันครับยอม เดี๋ยวผมจะมาลอง คุยดูครับ คุยแทนหมาครับ แทนสุนัข คุยดูว่า มันงอกยังครับ นี่ครับ เห็นต้นเล็กๆนี่ครับ มันน่าจะเป็น ต้นของปอเทืองครับ เพราะว่ามันมีเม็ด ปอเทืองที่ผมหว่านลงไปผมจำได้ครับนี่ครับ มันงอกขึ้นมาเลยครับ เริ่มงอกแล้วครับ น่าจะวันอาทิตย์ จันทร์อังคาร วันที่3พอดีครับ นี่ครับ งอก มันก็งอกง่ายครับ แต่ ที่ บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่มีเฉพาะปอเทืองครับ <laughs> ปอเทียง มันอาจจะมีเมล็ดของอย่างอื่นงอกขึ้นมาด้วย เดี๋ยวต้องให้รอให้มันโตกว่านี้ครับ เราค่อยจะแยกออกว่ามันเป็นปอเทืองหรือว่าเป็นอะไรมั่ง ส่วนอันไหนที่เราไม่ต้องการค่อยถอนออกครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปอเทืองไหมก็อาจจะใช่ครับ เพราะว่าเอาอันนี้ <laughs> ไม่รู้ถ่ายอะไรไหม อันนี้ครับนี่ครับ เม็ดดำๆน่าจะเป็นปอเทืองไม่งั้นก็เป็นกระถินครับ มีอยู่สองอย่าง เดี๋ยวต้องคอยดูใบมันครับ ก็ถือว่างอกครับ เอาไม้ออกเรียบร้อยครับ ก็จะดูสะอาดตาขึ้นครับ โคกหนองนาก็ปล่อยไว้งี้ก่อนครับ ยังไม่มีเวลาไปซื้อเชือกเลยครับ ก็ทำสวนแบบเพลินๆทำสวนเพื่อความสุข เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจของตัวเองครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงและยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ